เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้บริหารเวลาให้เครดิตลูกค้าเนี่ย บางเจ้าได้แบบ1ล้าน บางเจ้า2ล้าน บางเจ้า5ล้าน บางเจ้า10ล้าน บางเจ้า50ล้านนะ มันมีวิธีการคำนวณนะ
IndustriaLike Simplify Industrial สวัสดีครับ IndustriaLike ให้อุตสาหกรรมเป็นเรื่องง่าย วันนี้ขอนำเสนอ การวิเคราะห์สถานะทางการเงินนะครับ เพื่อพิจารณาอนุมัติเครดิต Limit ให้กับลูกค้าครับ
เอ้ยนุรายงานเครดิตลูกค้าที่สั่งให้ทำเสร็จยังอะ
เรามาเริ่มดูกันที่ keyword นะครับ หรือว่าคำสำคัญนะครับผม คำแรกครับ asset asset ก็คือสินทรัพย์นะครับ ก็คือสิ่งที่เรามีนะครับ ครอบครองแล้วนะครับ จะช่วยสร้างกำไรให้กับเราได้นะครับ liability ครับ ก็คือหนี้สินครับอย่าเก็บไว้เยอะครับ มีแล้วช้ำใจนะ และตามมาด้วย shareholders equity นะครับ ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ และในส่วนของผู้ถือหุ้นนี้นะครับ ก็คำนวณได้จาก A ลบ L นะครับ ก็เท่ากับ S ครับ asset ลบ liabilities เท่ากับ shareholder equity นั่นเองครับ เรามาดูกันที่บริษัทกรณีศึกษานะครับ ตัวอย่างอันนี้นะครับ บริษัท ABC United จำกัดครับนะครับผม ข้อมูลที่สำคัญของบริษัท ABC United ที่เราจะนำมาพิจารณาประกอบการคำนวณนะครับ ดูในเรื่องของสถานะทางการเงิน และการพิจารณาอนุมัติเครดิต Limit ให้กับบริษัท ABC United นี้นะครับ ก็ได้แก่ Product ครับ หรือว่าสินค้านั่นเองครับ บริษัท ABC United นะครับ ก็จะมี Product อยู่ 3 รายการนะครับ ก็มี ABC ครับ โดย Product A นะครับ ก็มีปริมาณการผลิตคิดเป็นชิ้นนะครับ ข้อมูลนี้นะครับ เป็นต่อเดือนนะครับผม Product A นะครับ มีปริมาณการสั่งซื้ออยู่ที่ 800 ชิ้นครับ ชิ้นละ 60 บาทนะครับ Product B นะครับ มีปริมาณการสั่งซื้อนะครับ อยู่ที่ 200 ชิ้นครับ ชิ้นละ 80 บาท Product C ครับ มีปริมาณการสั่งซื้ออยู่ที่ 400 ชิ้น ชิ้นละ 70 บาท แล้วถ้า sales amount นะครับ หรือว่าตัวยอดขายเนี่ยคำนวณอย่างไรนะครับ เราก็เอา quantity นะครับ คูณด้วย unit price นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณครับ เครื่องคิดเลขมาครับ นำ 800 คูณ 60 นะครับ ก็ได้ 48,000 ครับ มา 48,000 ตามมาด้วย Product B ครับ เอา 200 คูณ 80 ก็จะได้ sales amount ของ Product B นะครับ อยู่ที่ 16,000 ครับ ต่อมาครับ 400 คูณ 70 ก็จะได้ sales amount ของ Product C นะครับ ที่ 28,000 ครับ ข้อมูลสำคัญต่อมาครับ นั่นก็คือ average unit price นะครับ กับ average sales amount นะครับ average unit price ก็คือค่าเฉลี่ยของราคาขายต่อชิ้นครับ คำนวณยังไงฮะ เราก็จะนำ unit price นะครับ ค่าเฉลี่ยครับ Unit Price เราก็มี 60 บวก 80 บวก 70 เท่ากับหาร 3 ครับ เพราะฉะนั้น average unit price นะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยราคาขายเนี่ยก็อยู่ที่ 70 บาทครับ นี่ครับ 70 บาทมาแล้ว ต่อมาครับ average sales amount เราก็เอาค่าเฉลี่ยของ sales amount มาคำนวณครับ 48,000 ครับ บวกครับ 16,000 ครับ บวกครับ 28,000 ครับ ทั้งหมด 92,000 92,000 หาร 3 ครับ เป็น 36.67 นั่นเองครับ เราก็จะได้ average sale amount คือ 3666.67 ครับ ต่อมาครับ total sales amount total sales amount ก็คือผลรวมของ sales amount ทั้งหมดครับ มาคำนวณต่อครับ 48,000 บวก 16,000 บวก 28,000 ปุ๊บ 92,000 ครับ มาเลยครับ 92,000 เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ quantity เนี่ย ผลรวมของออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ต่อเดือนเนี่ยก็คือเอา 800 บวก 200 บวก 400 ครับ คิดในใจได้ครับ ก็คือ 1,400 ชิ้นครับ และจากข้อมูลสำคัญที่ได้มานี้นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะนำไปคำนวณนะครับ ไปดูนะครับ Review Financial Status ครับ หรือว่าสถานะทางการเงินของลูกค้าเจ้านี้ครับ
IndustriaLike จัดไปครับผม
โดยในการตรวจสอบสถานะทางการเงินนะครับ เราก็จะดูที่ปีการเงินล่าสุดนะครับ หรือว่า the latest fiscal year นะครับ ก็เป็นปีงบประมาณการเงินล่าสุดนั่นเองครับ กรณีศึกษาสมมุตินี้นะครับ เป็นดังนี้ครับ บริษัท ABC United Company Limited นะครับ มีสินทรัพย์อยู่ที่ 10 ล้านบาทนะครับ มี liabilities นะครับ หรือว่าหนี้สินอยู่ที่ 4 ล้านบาท A ลบ L ครับ ก็จะเท่ากับ S นะครับ A แล้วส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นไงครับ คำนวณตามสูตรนี้เลยครับ A ลบ L ก็จะได้นะครับ 6 ล้านนะครับ เอา 10 ล้านลบ 4 ล้านนะครับ ก็จะได้ 6 ล้านนั่นเองครับ ต่อมาครับ ถ้าเราอยากดูว่า เอ๊ะ แล้ว A มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็เอา L บวกกับ S ครับ เพราะฉะนั้น asset ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ล้านครับ ผันกันไปมาครับ
อ้าวแล้วจะคำนวณให้เครดิตลูกค้ายังไงอะครับ
การที่เราจะดูว่าบริษัทนี้นะครับ มีสถานะทางการเงินที่ดีไหม เขาจะได้เครดิตที่ดีไหมนะครับ ดูได้อย่างนี้ครับ พิจารณาจากอัตราส่วนครับ shareholder equity นะครับ ที่ 6 ล้านกับ total liabilities บวกด้วย shareholder equity ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ล้านนะครับผม แล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะครับ อันนี้ Shareholder Equity นะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% ครับ 6 ล้านหาร 10 ล้านนะครับคูณ100นะครับ เอ๊ะแล้วเราจะรู้ยังไงว่า 60% เนี้ยเครดิตดีไหมสถานะทางการเงินดีไหมดูดังนี้ครับ ถ้าอัตราส่วนนะครับอยู่ระหว่าง 20-40% นะครับก็คือ safe ครับปลอดภัยดี แต่ถ้ามันเกิน 40% นะครับก็หมายความว่าอัตราส่วนนี้มันดีนะครับ สถานะทางการเงินดีก็มีโอกาสที่ได้รับ credit limit ที่ดีนะครับผม
มีสถานะทางการเงินที่ดีครับ
How about credit limit
อ้าวแล้วจะคำนวณให้เครดิตลูกค้ายังไงอะครับ
ในกรณีลูกค้าใหม่นะครับหลายองค์กรนะครับนิยมจัดเครดิตให้ที่ 30 วัน หลังจากวันที่ส่งงานนะครับโดยทั่วไปนะครับ กรณีศึกษาบริษัท ABC United ก็เช่นเดียวกันครับ IndustriaLike ขอนำเสนอประมาณนี้นะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับไทม์ไลน์ของเวลานะครับผมทำเป็นประหลอดของเวลาดังนี้ครับ1วัน30วัน60วันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีนัยสำคัญอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนแรกครับวันที่1วันที่30นะครับลูกค้าออเดอร์มาเลยครับออเดอร์มาเลยครับพี่ นะครับสั่งมาเลยครับก็จะเป็นโซนสีเขียวนะครับอยู่ในช่วงของการเปิดรับออเดอร์ครับ หลังจากนั้นครับโดยทั่วไปนะครับ รอบบัญชีของหลายองค์กรจะตัดที่สิ้นเดือนนะครับบางองค์กรก็อาจจะเป็นวันที่25ในส่วนกรณีศึกษานี้นะครับ IndustriaLike จัดไปที่วันที่30ครับ ดังนั้นแล้วนะครับอีก30วันเป็นไงครับพี่เตรียม payment ได้เลยนะครับ ผมรออยู่ฮะในช่วงนี้ครับผม บางลูกค้านะครับก็อาจจะจ่ายที่สิ้นเดือนนะครับก็คืออยู่ในช่วงใกล้ๆวันที่60นะครับผมแต่ช้าก่อนครับ เรายังมีช่วงเวลาของการต่อเวลาครับเพราะว่าบางลูกค้าเนี่ยเขาจะมีรอบเวลาการชำระเงินในช่วงต้นเดือนถัดไปอาจจะเป็นสุดสัปดาห์แรกหรือว่าสุดสัปดาห์ที่2นะครับตัวประหลอดเวลานะครับ IndustriaLike ให้อุตสาหกรรมเป็นเรื่องง่ายจึงขยับไปอีก15วันนะครับดังนั้นจึงเป็น60บวก15ก็ได้75ครับ และจาก75วันนี้เองครับก็ผันออกมาครับได้ 2.5 เดือนครับและนำไปคำนวณ credit limit ให้กับลูกค้าครับ เอาละครับมีการคำนวณอีกแล้วมาคำนวณกันเลยครับ เราก็จะเอาข้อมูลที่สำคัญมาคำนวณดังนี้ครับ Average Unit Price คูณ Quantity ทั้งหมดบวก VAT 7% แล้วนำมาคูณด้วย 2.5 นะครับ ก็คือการนำนะครับ ราคาขายโดยเฉลี่ยนะครับคูณปริมาณการซื้อนะครับก้อนนี้นะครับแล้วก็ไปบวกด้วย VAT 7% นะครับ แล้วบวกด้วยก้อนใหญ่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปคูณกับ 2.5 นะครับ เรามาคำนวณครับเราก็จะเอา70นะครับก็คือเป็นราคาขายโดยเฉลี่ยนะครับคูณด้วย 1,400 ชิ้นนะครับผม บวกด้วย 6,860 ซึ่งเป็น VAT 7% เอ๊ะแล้ว 6,860 IndustriaLike คำนวณถูกไหมมาดูกันครับ เครื่องคิดเลขมาครับ ผมขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะ เราก็จะเอา 70 คูณ 1,400 ครับ ฟึบได้ 98,000 นะครับ ทดไว้นะครับ ทดไว้ในใจครับ 98,000 ครับ 87% คำนวณไง 87% ผมคำนวณนี้ครับ 0.07 ไปเลยครับ 7% ก็คือ 7 หาร 100 7 หาร 100 ก็คือ 0.07 ครับ ไปคูณครับ 98,000 ที่ทดไว้ในใจเมื่อสักครู่นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 6,860 ตรงกันครับ ถูกต้องครับผม เมื่อเอาทั้งก้อนนี้คูณ 2.5 จะเป็นเท่าไหร่ครับผม
โอ้ เครดิตเขาดีจริงๆครับ
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ IndustriaLike นะครับ ในการผลิตวิดีโอคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนางานทางด้านอุตสาหกรรม รวมถึงทริคเทคนิคต่างๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในงานของท่านนะครับ IndustriaLike ให้อุตสาหกรรมเป็นเรื่องง่าย